หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรา6/7จะมาเห่เรือตอนเห่ชมเรือกระบวนค่ะ
พระเสด็จชะ
โดยแดนชนชะ ทรงเรือต้นงามเชิดชายห้าให้ กิ่งแก้วแพ้วพันนารายพายอ่อนหยับ จับงามงอน เฮเฮเฮ เฮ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  เฮเฮเฮ เฮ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  นาวาชะ แน่นเป็นขนาดชะ ล้วนลูกสัตว์ แสนยากร ห้าให้ เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น คันคืนฟอง เฮ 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 เรือคุดชะ หยุดนาคหิวชะ ลิ้วลอยมา พาพันสยอง ห้าให้ พลพายกลายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา เฮ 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 สรมุกชะ มุกสีดานชะ เพียงพิมานผ่านเมฆา ห้าให้ มานกองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร เฮ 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 สมัทชัยชะ ไกลกาบแก้วชะ แสงแวววับ จับสาคร ห้าให้ เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังล่อนฟ้า มาแดนดิน เฮ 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 สุวรรณหงส์ชะ ทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อย ลอยหลังสิน ห้าให้ เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ่นลาดเลื่อน เตือนตาชม เฮ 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 เรือชัยชะ ไวว่องวิ่งชะ รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม ห้าให้ เสียงเสาเราระดม ห่มท้ายเยิน เดินคู่กัน เฮ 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 เฮ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ